สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่อาการของไอ้ขาหมูนิดนึงค่ะ วันนี้เขาออกจะหงอยๆซะหน่อยนะคะ ดูไม่ค่อยได้เดินทางมากนัก แต่ก็มีการเดินทางเหมือนกัน ตามไปดูกันค่ะ
ดิ้นนะครับ ตอนนี้ดำออกมาดิ้นนะครับ ดำออกมาดิ้นนะครับ ไม่ต้องดิ้นสิจะดิ้นทำไมลูก ลูกไม่ต้องดิ้น ลูกใจเย็นๆใช่ปะ หนูไม่ต้องดิ้นลูก หนูทำกรรมดีหนูได้ดีลูก ถ้าหนูทำกรรมชั่วหนูก็จะได้ชั่วลูก ไม่ต้องดิ้นค่ะ ฝากไว้ให้คิดนะคะ นะ ให้แม่นอกไส้มึงด่าลูกกู แช่งลูกกู ผลกรรมมันตกที่มึง มึงจำเอาไว้ นะ ให้อีบาเนี่ยมาด่าลูกกูซะ แล้วผลกรรมจะไปลงที่มึง นะครับ มึงจำคำกูไว้ แล้วเร็วๆนี้มึงเตรียมตัว ขนลุก กูจะบอกมึงแค่นี้พอ กูพูดกับมึงแค่นี้พอ ว่าเจ้าที่จะลงมาทำอะไร กูไม่บอก นะ มึงทำอะไรไว้กี่แปลง กูได้เงียบมาตลอด
ค่ะวันนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าขาหมูเนี่ยใส่แว่นตาดำ ตลอด ดิฉันคาดว่าเมื่อคืน ไลฟ์สดแล้วคงจะร้องไห้ตาบวมนะคะ นึกถึงชะตากรรมที่ตัวเองจะต้องได้รับในวันที่ 23 นี้นะคะ เพราะว่าดีไม่ดีอาจจะไม่ได้กลับไปถ้าสมมติ โดน เรียกว่าคือโดนขังสักอาทิตย์เดือนหนึ่งให้หลาบจำนะคะโทษละเมิดอำนาจศาลโทษไม่หนักเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าโดนขังมันก็เป็นอะไรที่ หายากนะคะ โดยทั่วไปศาลท่านจะเมตตา แต่ลักษณะอาการตอนนี้ของเขาเนี่ยคือไม่มีลดลาวาศอกไม่มีสำนึก และไอ้พฤติกรรมของเขาต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะพอถึงเวลามันจะถูกส่งไป ถ้ามีการ ต้องพิจารณากันอะไรยังไง ก็จะอาจจะต้องถูกส่งไปเพิ่ม ให้เห็นว่าเขาไม่ได้มีสำนึกเลย ทั้งที่ได้รับหมายหรืออะไรยังไงเนี่ย โอกาสที่ศาลจะ ไม่เมตตาก็มีอยู่เยอะนะคะ เลยต้องใส่แว่นตาปกปิด เพราะว่าการได้คุยกับลูกและอาจจะคิดว่าถ้ามาอย่างนี้แล้ววันที่ ถึงเวลาไปฟังที่ศาลแล้วก็บอกให้เอาเข้าคุกเลย จะไม่ได้เจอลูก ถึงแม้จะแค่สักศาลอาจจะจำไว้สัก1 เดือน 15 วัน มันก็เป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะ ไม่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยใส่แว่นดำปกปิดแต่คนคนนี้แทนที่จะรู้จักหยุดนะคะ มึงดิ้นทำไมล่ะดำแจ๊ะคนที่นั่งดิ้นอยู่คือเธอนะวันนี้เธอดิ้นมากเธอดีดมากเลยและอาการเธอแบบ อยู่ไม่ติดนะ เป็นคนที่เหมือนกับคือทั้งชีวิตเขา ดูเหมือนจะไม่มีอะไรที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงเลยนะคะ ดูเหมือนว่าอยู่เป็นบอสดูดีขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนก็ ขาย ข้าวขาหมูตลาดเลียบด่วนจากขายข้าวขาหมูยกขึ้นมา มาเปิดบูติกนะคะมาซื้อของโบเบ้ต่างจังหวัดถูกหน่อยเอาไปขายในบูติกของตัวเอง เลียบด่วนจากนั้นจะพัดจะผูได้ไปเจอกับ เจ้าของครีมลักษณะอาการที่เขาดีดเจ้าของครีมตัวตั้งตัวทีเนี่ย สองคนผัวเมียไม่ได้ทำครีมอะไรมาก่อนนะคะแต่ไปรู้จักเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขาทำครีมต้อยติ่งอะไรเนี่ยมาแล้วก็สร้างนะคะสร้างแบรนด์ นาคารามาด้วยกันตอนนั้นมี3คนเป็นผู้จัดการมีเขามีเมียเขาแล้วก็มีเพื่อนคนนั้นอีกคนหนึ่งเพื่อนคนนั้นที่พาไปพบท่านผู้หญิงพาเข้างานสังคมพาไปอะไรยังไงยังไงยังมีอวยพรยังมีอะไรกันอยู่แล้วเพื่อนคนนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นพวกสายมูอยู่ด้วยคือรู้จักกับทางวัดดานพระอินทร์ก็ชักจูงให้มาได้มารู้จักอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะแล้ววันหนึ่งก็ คือฮุบเอาบริษัทมันเป็นของตัวเองทั้งหมดว่างั้นเถอะ จะคล้ายๆกับเรื่องราวดราม่าในโหนกระแสตอนนี้อยู่เหมือนกันคือหุ้นกันมาแล้วค่อยๆถีบออกถีบออกบีบออกอะไรอย่างนี้ไปนะคะแล้ว ไอ้ครีมที่เขาขายมันก็ไม่ได้ปังอะไรมากมายแต่มันก็ยังพอขายได้อยู่ก็ไปจับนู่นจับนี่มาผสมผสานกันเนี่ยนะคะคือทั้งชีวิตมันไม่ได้มีอะไรรุ่งเรืองนะคะ จากก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ได้จะมาสนใจอันผงอันผาดอะไรตอนนั้น รถพวกรถกระบะนะคะเพราะว่าต้องทำรถคอกมีรถคอกอยู่แค่คันเดียวแต่โกหกทุกคนแล้วเป็นเจ้าของบริษัทที่จริงเอารถตัวเองก็ไปเข้ากับบริษัทที่จัดตรงนี้ตัวเองก็วิ่งรถคอกอะไรอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่งก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาหลังจากที่ไปทำแชร์แล้วได้เงินดีจากแชร์พอหนีจากการโกงแชร์ไปอยู่วัดดานพระอินทร์ได้พระอาจารย์พลปกป้องคุ้มครองโอบอุ้มให้เป็นศิษย์เอกพาจนมาเจอกับไอ้พวยก็ได้เป็นมือขวาของไอ้พวยได้ทำครีมได้เป็นบอสได้เป็นอะไร คือได้มาคือตอนนี้ทุกอย่างมันตกลงแล้วค่ะ ทุกอย่างไอ้ที่เคยได้มาไปหลอกเขาไปอยู่ในวัดก็ไปหลอกเขานะคะถ้าไม่โกหกกันพระอาจารย์พลรู้ดีที่สุด ว่าคนคนนี้ทำอะไรกับแม่ขาวกับคนที่ไปปฏิบัติธรรมในวัดเอาอะไรเอาของแชร์ลูกโซ่เอาอะไรไป ทำกันไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยนะคะพระอาจารย์เนี่ยรู้ดีอยู่แล้วล่ะค่ะมาเลยทำให้ดิฉันเห็นว่าคนคนนี้ จมไม่ลง เคยได้ขึ้นเป็นอะไรที่โอ้โหแต่ก่อนนี้เราไปได้ไปเดินไปจนกระทั่งโดนภริยาของท่านชลน่าน ตำหนิโพสต์ตำหนิเอาตรงๆคุณคิดดูก็แล้วกัน ได้เข้าไปกับธรรมรังสีและธรรมรังสีเป็น เบิ้มเป็นที่ปรึกษา ส่วนตัวของท่านชลน่านไอ้นี่ก็เข้าไปหาไปนู่นไปนี่รู้ว่ามาจากเบิ้มตอนหลังถึงได้ถูกพอโดนทางพรรค ท่านชลน่านพรรคเพื่อไทยตำหนิเอา ไอ้ขาหมูถึงไม่ได้เข้าไปใกล้ไปยุ่งเพราะเอาธรรมรังสีไปอ้าง เพื่อที่เข้าหาท่านชลน่านไปคือไปหน้าด้านๆหน้าตาเฉยนะคะไปตีสนิทหน้าด้านๆจนคือแล้วก็เที่ยวบอกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยหาเสียงไปช่วยท่านหาเสียงจนโดนภรรยาของท่านชลน่านเบรกเอาไว้นะคะก็หน้าแหกเพลงๆไปแต่ถามว่าจบไหมไอ้เรื่องอวดเรื่องอ้างเนี่ยคราวก่อนเห็นไหมคะไปหาพระเอกเติ้ลไปหาอะไรยังไงก็เอามาอวดอ้างว่าไปเซ็นสัญญากันจนเขาต้องไปลงบันทึกประจำวันคุณคิดดูก็แล้วกันเนี่ยแล้วตอนนี้นี่นะคะมันดิ้นมาจนถึงจุดที่จะโดนละเมิดอำนาจศาลถึง2คดี2ที่ โอกาสติดคุกสูงมากเลยนะคะมาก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 ถึงขั้นร้องไห้จนตาบวมต้องใส่แว่นตาแล้วยังไม่หยุดยังไม่หยุดปากเก่งว่าคนนู้นคนนี้ดิ้นคุณไปดูคลิปเขาสิ ดูนะคะเตรียมเฮทนายบอกเข้าข้อไอ้โล้นโดนแน่เดี๋ยวจะจัดยานเดี๋ยวจะนั่นจะนี่สารพัดที่เขาจะเอามานั่งพูดแปลงสองมึงตายนู่นนี่นั่งอยู่แต่ในห้องโรงแรมเล็กๆนั่นนะคะแล้วก็ทำคลิปทำคลิปทำคลิปออกมา ไม่ได้ มีเห็นไม่ได้วันนี้แทบจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนแต่ก็ไปเหมือนกันค่ะเพราะว่ามีอย่างว่านะคะเขามีแม่ยกคือเจ๊แอนแดนไกลหำซึ่งเป็นแม่ยกพร้อมที่จะซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขาเอาไปฝากคนนั้นคนนี้ไอ้ของที่ซื้อฝากให้คนนู้นคนนี้ไม่ใช่เงินมันหรอกค่ะเงิน แม่ยกทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวไปดูค่ะวันนี้เขาไปไหนมา ก็เอาของไปถวายของที่แม่ยกซื้อ แล้วก็ถวายพระอาจารย์พลก็ไปรับของจากทางบูม ซื้อจากทางบูมนั่นแหละ แล้วเขาก็เอาไปถวายพระอาจารย์พล ดิฉันกะอยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องมีการไปหาพระอาจารย์พล อาจจะไปดูดวงไปรดน้ำมนต์ไปสะเดาะเคราะห์ไปอะไรยังไงเนี่ยนะคะ เขาก็ไปหาพระอาจารย์พล หลังจากที่ช่วงหนึ่งพระอาจารย์กับศิษย์เอกเนี่ยก็แยกย้ายกันไปตอนช่วงมีเรื่องตีงูตีทนายนะคะ ไอ้ขาหมูคนนี้ก็ล้อเลียนคือหยาบคายกับคนที่ตัวเองบอกว่านับถือเป็นพระอาจารย์ ตอนนี้คือก็กลับมา หมายถึงว่าพระอาจารย์พลท่านเป็นพระ ท่านก็แน่นอนที่สุดไม่ได้ผูกใจเจ็บอะไรใครนะคะ นี่ก็กลับมากราบขอโทษขอเป็นศิษย์ก็โอเค เขาก็ไม่ได้ไปมาหาสู่อะไรกันมากมายนะคะ แต่ดิฉันคิดอยู่แล้วในใจว่ายามมีความทุกข์อย่างเงี้ย ไอ้นี่จะนึกถึงพระอาจารย์แล้วก็จะไปหา ขอให้พระท่านเมตตาปัดเป่าอะไรอย่างนี้ให้ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ออกเดินทางไปหาพระอาจารย์พล แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนจะเดินทางไปช่วยบุมน้อยขายของ คืนนี้น่าจะมีการค้างคืนกันแถวแถวบ้านบุมน้อยนะคะ เดี๋ยวไปดูหน้าตามันชัดๆ อันนี้ยังเห็นไม่ชัดภาพมันไกลหน่อย ไปดูซิว่าตาบวมขนาดไหน ค่ะ ตอนนี้ก็ไปช่วยบุมน้อยขายผ้าขาวม้ากางเกงผ้าขาวม้าหมักโคลน เฮ้อดิฉันไม่รู้จะยังไงดีกับความด้อยคุณภาพของการเป็นยูทูบเบอร์ในเมืองไทยหลายๆคนนะคะ นางเปรี้ยวก็เขียนผิดๆถูกๆ ไม่มีการแก้ไขไอ้นี่หมักโคลนก็กลายเป็นมักโคลน ไม่รู้เลยว่าภาษาไทยมันง่ายๆคำง่ายๆนะคะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลย แต่คนพวกอย่างเงี้ยแปลก เวลาตั้งชื่อตัวเองจะตั้งชื่อให้เขียนอ่านยากแปลกมากนะคะ แต่ตัวเองเขียนภาษาไทยไม่ค่อยถูก ก็ไปช่วยขายแน่นอนที่สุดค่ะ ขายไปก็คือทำไปหลายคลิปมาก โอ้ยเนี่ยตอนเนี้ยไม่มีใครซื้อของดำและของดำแพงกว่าตั้ง100 FC ดำมาซื้อกับบุมน้อยหมด อย่างที่บอกค่ะ มัน FC ใคร FC มันนะ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเข้าใจว่าถ้าคุณไม่ขายไปด่าสาวิตรีไปด่าอียานไป FC ของคุณก็จะไม่ค่อยอยากซื้อไม่ค่อยสนุกสนาน นี่พอด่าไปแล้วก็เอาแม่แม่ช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อยแม่อยากขายจังเลยจ้ะแม่อยากขายจ้าแม่ก็จะควักเงินซื้อควักเงินซื้อก็ดีค่ะ ดีก็ถือว่าเป็นการช่วยให้เขาอย่างน้อยมันก็สุจริตนะ ไม่ได้ไปขโมยไม่ได้ไปโกงใครเข้ามา แม้ว่าจะขายไปด่าไป ก็ยังสุจริตกว่าการโกงแชร์นะคะ ก็ไม่เป็นไรตามสะดวกเอาเต็มที่ก็แล้วกัน แต่ดูกันก็แล้วกันค่ะว่าใครดิ้น วันนี้วันที่ 20 ก็แปลกดีเนาะ 23 มีอะไรพิเศษสำคัญสำหรับไอ้ขาหมูเราก็รอดูกัน แต่ 24 กับ 25 เนี่ย ไม่ต้องรุ้นค่ะ ไอไหลแน่นอนไม่ต้องลุ้นค่ะ